สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกมยันเดเระในมือถือฉบับเรานะคะ มีคนขอมาค่ะ เราเลยต้องลงนะ โอเคค่ะ ทำตามเราเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้กดค้นหานะคะ แล้วค้นหาตามเราเลยค่ะ ค้นหาว่า ยันเดเระ simulator Android P O R T Android Port นะคะ กดค้นเข้าไปเลยค่ะ ให้ทุกคนเลื่อนนะคะ แล้วให้ทุกคนเอ่มจะให้ไปที่หน้าปกคลิปนี้นะคะ นี่นะคะ คลิปนี้นะ หรือว่าจะเป็นคลิปอื่นๆก็ได้ก็แล้วแต่นะ เราจะเอาคลิปนี้นะคะ ให้กดเข้าไปเลย
This. But Pay Dota banned these to.
แล้วก็ให้กดข้างใต้นี้นะคะ กดนี้นะคะ กดตรงนี้เลย กดเข้าไปแล้วค่ะ กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เขาใส่ลิงก์ให้แล้ว นี่นะคะคำว่า download link by me แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ จะเป็นลิงก์จาก Drive Google พอเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรงตัวนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ ซูมเข้าไปนะคะ แล้วทุกคนก็กดดาวน์โหลด Anyway เลยนะคะ ทุกคนอ่าบางคนอาจจะขึ้นว่าดาวน์โหลดอีกครั้ง แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็กดคำว่ารายละเอียดนะคะ นี่นะคะ พอโหลดเสร็จหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเลยนะคะว่าชื่อของมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครไปโหลดที่เป็นชื่อที่ไม่ใช่ชื่อนี้แปลว่าผิดนะคะ ใครที่เข้าเกมไปแล้ว เกิดหน้าตา เอ่ม หน้าเกมเป็นสีม่วงแปลว่าลิงก์มันเสียนะคะ ของเราใช้เป็นเกมตัวปี สองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใครที่โหลดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กด กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดแบบนี้นะคะ จนกว่ามันจะขึ้นให้โหลดนะคะ แล้วก็โหลดแล้วก็เปิดเกมได้เลยค่ะ แล้วก็เล่นได้ตามสบายเลยค่ะ ใครอยากให้สอนอะไรอีกบอกมาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ